สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พบกับผมนะครับ Tony Buriram ครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับ ต้นคะน้าเม็กซิกันครับพี่น้องคะน้าเม็กซิกันนะครับหรือว่าต้นผงชูรสนั่นเองครับผม มื้อนี้ครับพอดีผมปลูกไว้นะครับต้นผงชูรสมันสูงนะครับสิตัดลงให้มันเตี้ยจักหน่อยครับเพราะว่า เราจะได้เก็บง่ายๆนะครับเก็บยอดง่ายๆแล้วก็ให้มันแตก นะครับแตกยอดอ่อนขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็จะพูดถึงเรื่องของการขยายพันธุ์ด้วยนะครับ ซึ่งต้นนี้กินอร่อยนะครับขยายพันธุ์ง่ายดูแลง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเคครับนี่คือโฉมหน้าของต้น คะน้าเม็กซิกันนะครับแบบสามแฉกนะครับแบบใบสามแฉกนะครับตอนนี้มันสูงมากนะครับประมาณสามเมตรได้นะครับ ผมจะตัดลงให้เตี้ยลงนะฮะตัดให้เตี้ยลงแล้วก็ ยอดมันเนี่ยเราก็สามารถเอาไปทำอาหารไปลวกจิ้มนะครับลวกจิ้มแจ่วปลาทูโอ้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย นะครับ ส่วน กิ่งแก่ๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปชำใส่ถุงไว้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆอยากได้เนาะ เผื่อมีเพื่อนๆอยากได้ครับก็ติดต่อมาขอแบ่งได้เลยนะครับ ทุกวันนี้ส่งง่ายครับส่งผ่านไปรษณีย์ครับใส่กล่อง นะครับเอาไปปลูกไว้ จ้ำแจ่วกันพี่น้องเอ้ยนะครับเดี๋ยวเราจะตัดนะครับ ไปตัดกันเลยครับ มาพี่น้องครับตัดครับ เขาจะตัดให้มันเตี้ยลงนะครับ ปั๊บ ปั๊บ ตัดลงเลยครับ ลงมา ลงมามัน จะได้กินง่ายๆนะครับ กิ่งแก่ๆพวกนี้นะครับก็เอาไปชำนะครับ แล้วก็พวกที่ อยู่ ไซส์นี้นะครับก็ ปอกเปลือกออกครับ แล้วก็เอาไปลวกไปผัด รสชาตินี่คะน้าชัดๆครับ เหมือนคะน้าเลยนะครับ อยู่ไหมนะ เห็นพ่อไหม เห็นพ่อไหมครับ
ครับ รู้สึกว่าพ่อจะตัดต้นไม้เป็นแบบอย่างแรงครับ โอ้โห อย่างแรงเลย พ่อครับ ตัดต้นไม้ให้หมด
อ่าให้ดู นี่นะครับ อันนี้คือ เห็นหน้าพ่อไหม เห็นเห็นต้นไม้ไหม ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็คือยอดนะครับ ยอดของคะน้าเม็กซิกันนะครับ หรือว่าต้นผงชูรสนั่นเองครับ ดูครับ ดูยอด ความอวบเขียวอวบนะครับ เราสามารถเอาไปลวกนะครับ ไปลวกไปจิ้มแจ่วนะครับ หรือไปผัดน้ำมันได้เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็เราก็จะเอาไปชำนะครับ เอาไปชำอ่าส่วนยอดมันแล้วก็จะไปไปลวกจิ้มได้ โอเค ครับผมตอนนี้เราสิมาคัดในส่วนที่เราจะเอาไปกินนะครับ นี่ครับ ยอดอ่อนนะครับ ยอดอ่อน เดี๋ยวตรงนี้นี่เราสิเฮ็ด เรียกว่าปอกเปลือกออกเนาะ เหมือนกับการกินคะน้าครับ ปอกเปลือกออกนะครับ เวลาจะเอาไปนะครับ ก็อย่าลืมล้างก่อนนะครับ ล้างก่อนนะครับปอกเปลือกนี้ครับ เหมือนกับคะน้านะฮะ นี่ฮะ ตรงกลางจะเป็นแกนต้นที่อ่อนนะฮะ กรอบนะครับ เอาไปทำอาหารนะครับ มาครับ มาเลือกเอาส่วนที่เราจะเอาไปกินนะครับ เยอะแยะครับ กินนี่ไม่หวาดไม่ไหวนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้กิ่งพันธุ์นะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มา จัดส่งให้ได้ครับ เอาไปปลูกนะครับ ไม่มีค่ากิ่งพันธุ์ แบ่งกันไปปลูก แต่ออกค่าส่งเองนะครับ <laughs> อ่า นี่ครับ เราไปปลูกดูครับ มีประโยชน์กินอร่อย นี่ อันนี้คือเอาไปปลูกนะครับ นี่แข็งๆนี่ เสียบไว้ในดิน แป๊บเดียวก็เกิดครับ เกิดง่ายครับ ง่ายมาก ใบมันนะครับ ใบมัน ใบนี้ก็เอาไปผัดน้ำมันหอยนะครับ เรา เราจะเอาก้านมันออกนะครับ ก้านมันออก ใบส่วนนี้นะครับ เอาไปล้างแล้วก็หั่นนะครับ หั่น ก็ไปผัดน้ำมันหอยนะครับ ได้หลายเมนูครับ ได้หลายเมนูนะครับ ลวกจิ้ม เอาไปผัดนะครับ เอาไปลวก เอาไปผัดได้หมดครับ ฟังเสียงครับ กรอบมาก ผมตัดลงนะครับ เพราะว่ามันต้นมันสูงเกินไปครับ ต้นมันสูงเกินไปทำให้ยากต่อการเก็บ เราตัดให้มันเตี้ยๆ ให้มันเป็นพุ่มเป็นพุ่ม กินไม่ทันครับ กินไม่ทันแน่นอน โอ้โห กรอบมากครับ ช่วงนี้ก็จะพูดถึงสรรพคุณทางยาแล้วก็ประโยชน์ ในส่วนของต้นนะครับจะมียางนะครับ จะมียางซึ่งก็อาจจะมี อันตราย เล็กน้อยสำหรับคนที่แพ้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก่อนทำการปรุงอาหารต้องล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็ เน้นว่า นิยมกินสุกนะครับ ควรจะกินสุกนะครับ ควรกินสุก